ไม่กินข้าวเช้าป่วยเป็นอะไรได้บ้าง พูดถึงมื้อเช้าเนี่ยหลายคนอาจจะดื่มกาแฟถ้วยเดียวแล้วไปทำงาน หรือไม่กินข้าวเช้าเลย แต่ไปกินมื้อเที่ยงทีเดียว แต่รู้อะไรไหมครับ การที่เราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยก็ทำให้เราป่วยหลายโรคตามมาอย่างที่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเปลี่ยนมากินข้าวเช้าทุกวันแน่นอน ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าการที่เราไม่กินข้าวเช้าเป็นอะไรได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ด้วยนะครับ โรคแรกคือเป็นเบาหวาน คือถ้าเกิดคนที่ไม่กินข้าวเช้าเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติตลอดวัน ดังนั้นก็เลยเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นเบาหวาน หรือในคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยสูงคุมน้ำตาลไม่อยู่ อย่างที่สองคืออ้วนง่าย การที่เรางดข้าวเช้าเนี่ยก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเราพัง ไม่เผาผลาญไขมัน ก็ทำให้เกิดภาวะที่อ้วนง่าย ก็คือกินน้อยยังไงก็อ้วน โรคที่สามก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน พวกเนี้ยเพราะว่าฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะพุ่งสูงถ้าเกิดเราไม่ได้กินข้าวเช้า ก็ทำให้ไขมันในเลือดจับกับเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งพอนานวันเข้าเนี่ยก็มีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันจากไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจได้ครับ อย่างที่สี่คือโรคสมองเสื่อม คือถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยระดับน้ำตาลที่ผิดปกติก็จะทำให้เส้นเลือดสมองตีบ ก็ทำให้เลือดเลี้ยงสมองไม่พอ ทำให้ขี้หลงขี้ลืม สมองก็จะเสื่อมเร็วตั้งแต่อายุน้อย ดังนั้นถ้าเกิดเราดูจนจบเนี่ยเราจะรู้ครบทั้งสี่ข้อเลยว่าการที่เราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยทำให้เราป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้าง ดังนั้นแฟนคลับทุกคนถ้าเกิดดูถึงตอนนี้รู้แล้วว่าทำให้เป็นอะไรได้บ้างเนี่ยก็อย่าลืมกินข้าวเช้ากันทุกวัน เพื่อสุขภาพที่ดีครับ
สนใจดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดสูตรหมอแบงค์พิมพ์สนใจที่คอมเมนต์หรือทักไลน์แอดนี้ได้เลย